ภาษาข่อยเนาะ จังว่าล่ะข่อยมันคน ลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ หอบมาเบิดเครื่องปรุงบ้านเฮาเพราะว่าหยังข่อยย้านข่อยเฮ็ดกับข้าวบ่ได้เออ หอบมาเบิด พุ่นหวด หม้อนึ่งข้าวข่อยก็เอามา ข้าวเหนียวข่อยก็เอามาพี่เอาข้าวเหนียวมานำ
ป้าพี่น้องจ๋าบรรยากาศ
เออบ่ได้อดได้อยากมารอบ
เบิ่งสิเบิ่ง ข้างหน้าข่อยนี่เป็น เป็นทะเลจ้ะ ตอนนี้บรรยากาศสี่โมงครึ่งสี่โมงแลงจ้ะนี่สี่โมงแลง เพื่อนบ้านเพิ่นก็สิอยู่พุ่นจ้ะจ้ะพุ่นอยู่ไผอยู่มันไปจั่งซั้น โอ้ เบิ่งสิให้เบิ่งบ้านหมู่ข่อยจองมาเด้อ จองมาเป็นหลังนี้จ้ะหลังนี้ ได้รับ message จากเจ้าของบ้านเพิ่นว่าให้ใส่รหัสเข้าไปเพิ่นสิมีรหัสเข้านี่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 ประตูนี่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  เออหลังนี่จ้ะหลังนี่ เจ้าของบ้านเพิ่นบ่ได้อยู่นี่ดอกเพิ่นอยู่ประเทศอื่นพุ่นจ้ะเพิ่นให้คนมาดูแลให้ เฮาจองเข้ามาเพิ่นก็ให้คนมาอั่น ทำความสะอาดบ้านไว้ให้
Is this here? You,
Yes, somebody here.
no, you remember here, look.
Yes, I remember.
The picture?
ไปเข้าไปเบิ่งบัดนี้พี่น้องจ้าเอ้า เอาเองเด้อจ้ะเพราะว่าอั่นเพิ่นให้รหัสมา แล้วก็มาเปิดกุญแจเข้าเอาเองเพราะว่าส่วนมากระบบบ้านพักแถวนี้เขาเจ้าก็ บริการตัวเองจ้ะ เจ้าของบ้านเพิ่นบ่อยู่ได้อยู่นี่ ถูกลูกมันบ่ละเฒ่า เออถูกอยู่เอ้า ไปจ้ะเข้าไปเบิ่ง สองห้องนอนเลยนี่บ้านหลังนี้ โอ้แต่ว่าวิวสวยอยู่จ้ะวิวธรรมชาติวิวน่ะ อุ๊ยร่มรื่นดีอยู่ตั่วล่ะ ก็ยังดีอยู่ที่มันขี่รถขึ้นมาได้ เจ้าเห็นหยัง <laughs> มีหยังพิเศษนะเบิ่งก่อนดู โอ้เตาอั่นเตาผิงเตาปิ้งย่างเออหมู่ข้อยอะมัก เป็นคนมักปิ้งย่างเนาะพ่อใหญ่มาซี้ให้เบิ่ง เออ มีเตาปิ้งย่างอ๋อข้างบ้านก็มีเพื่อนบ้านอยู่ดิสนีย์บัว
Mm-hmm.
เออมีเพื่อนบ้านอยู่จ้ะมีเพื่อนบ้านอยู่โอ้เพิ่นสิใช้ระบบโซลาร์เซลล์
Come here.
นี่เป็นหลังบ้านเด้อจ้ะเป็นวิวหลังบ้านเพิ่น ป๊าด เบิ่งแหน่ นี่วิวหน้าบ้านเพิ่นวิวอันนี้ ระเบียงหน้าบ้านเพิ่นดีดีจ้ะแต่ว่าบ่ปลอดภัยสำหรับพ่อใหญ่พ่อใหญ่เลาสูง หัวเลานี่ <laughs> ต่ำนี่ได้พุ่นน่ะ เออ
Κρύος είναι, ε.
Yes sir <laughs> Kalispera
Ναι. Ε, έχει λίγο.
ทักทายเพื่อนบ้านเพิ่นจ้ะเพื่อนบ้านเพิ่นมาเบิ่งแหน่วิวสวยสวยพี่น้องจ๋าเบิ่งแหน่ออนซอนออนซอนแหม
Πού, πού, μια, μια που σε, που σε
ป๊า ด
Βρήκα, πού μπορούμε να βρούμε εστιατόριο να φάμε κάπου;
มื้อใหม่หมู่ข้อยก็สิไป survey
Ε,
รอบๆ จ้ะ
το μόνο που ξέρω ότι είναι ανοιχτό είναι το ουζάκι. Είναι εκεί που είναι τα ταξί.
Αυτό είναι πού; Δηλαδή πάμε εδώ κάτω και αριστερά.
Αριστερά και στο κεντρικό δρόμο θα κάνετε μέσα για να πάτε στο χωριό που λέμε.
อ่าเพิ่นมีหม้องนั่งอยู่ ถ้าเป็นหน้า summer เพิ่นก็สิยกไปไว้ใต้กกไม้พู้นจ้ะนี่ใต้กกไม้กกไม้วิวสวยสวยจ้ะ ไปเข้าไปเบิ่งในบ้านเพิ่นเป็นจั่งใดไสล่ะไฟเพิ่นอยู่ไสเบิดล่ะ เปิดแท้แหม คือว่าหุ่งเออ เออ นี่เป็นครัวเพิ่นจ้ะ เป็นครัวเพิ่น มีเครื่อง มีเครื่องล้างจานให้ข้อยอย่างดี เอ้ยถูกใจข้อยอยู่ดอกอันนี้นั่นน่ะ อืม เออก็เบิ่งใหม่เบิ่งหยังอยู่เดะล่ะเนาะ ครัวเพิ่น นี่ก็สิเป็นห้องรับแขกเพิ่น How much we pay for one week? ห้าร้อยสิบเอ็ดยูโร อาทิตย์หนึ่งจ้ะ ห้าร้อยสิบเอ็ดยูโรหนึ่งสัปดาห์ มาเบิ่งห้องนอนเพิ่นนี่เป็นห้องนอนหนึ่ง อืม ห้องน้ำในโตบ่บ่ตู้เสื้อผ้า อากาศข้างนอกเย็นอยู่เด้พี่น้องจ๋าว่าแต่อยู่ทางใต้เพิ่นสิบ่เย็นเย็นอยู่จ้ะอิหยังห้องหยังนี่เบิ่งก่อนดู ห้องน้ำแท้ๆเลยโอ้บ่แม่นอีกห้องนอนหนึ่งนี่ห้องนอนหนึ่งเออสองห้องนอนจ้ะเออ
Okay, this we not use close.
ก็สวยก็หยัง เออแต่ว่าหมู่ข้อยบ่ใช้ดอกหมู่ข้อยสิใช้ห้องเดียวใช้ห้องเดียวจ้ะ โอ้ห้องน้ำบักใหญ่หนึ่งพี่น้องจ๋านี่ก็สิเป็นชักโครกอ่างล้างหน้าห้องอาบน้ำเออ เสร็จแล้วก็เครื่องซักผ้าเพิ่นก็มีให้จ้ะ นี่ก็สิเป็นวิวหลังบ้านนั่น เข้ามาก็มาจุดเตาผิงจ้ะเพราะว่าบ้านนี่รู้สึกว่าสิบ่มีคนเช่าอยู่ดนแล้วจ้ะบ้านบ่บ่อุ่นเนาะเพิ่นเพิ่งมาเปิดทำความสะอาดมื้อนี้เด้อจ้ะเพิ่นให้คนมาทำความสะอาดให้มื้อนี้ แต่ว่าโดยรวมแล้วข้าวของเครื่องใช้เพิ่นนั่นเป็นของที่มีคุณภาพจ้ะเท่าที่เปิดเบิ่งเนาะเท่าที่เบิ่งจากในตู้ในอันนี้เพิ่นเป็นของคุณภาพเขาเจ้าก็ออกแบบดีดีออกแบบบ้าน เป็นไม้เด้นี่เป็นไม้เนี่ย แต่ว่าเอามาดีไซน์เป็นอันตู้เบิ่งติล่ะข้าวของเครื่องใช้เพิ่นมีครบทุกอย่างอะจ้ะหม้อแหกแตกกระโปมีเบิดนี่เครื่องใช้เครื่องสอยสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่นกระทะตะหลิว นี่ถ้วยโถโอซ้ำกระดาษ ชำระ ทุกสิ่งทุกอย่างน่ะจ้ะหมู่ข่อยเตรียมมาว่าซั่นย้านตั้งแต่เพิ่นบ่มีให้ เออพุ่นน่ะหอบเอาของใช้เจ้าของมากับปานนั้นเด้อุปกรณ์ เออนี่เป็นของใช้ส่วนตัวหมู่ข่อยหอบมา พุ่นแนวอยากแนวกินเครื่องปรุงข่อยก็เอามาเด้พี่น้องจ๋า ภาษาข่อยเนาะ จังว่าล่ะข่อยมันคน ลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ หอบมาเบิดเครื่องปรุงบ้านเฮาเพราะว่าหยังข่อยย้านข่อยเฮ็ดกับข้าวบ่ได้เออ หอบมาเบิด น้ำปลาปลาร้าข่อยก็เอามาเด้ปลาร้า ผงชูรสบักพริกบักพายเออเอามาบ่ให้ได้ขาดได้เขินพุ่นหวด หม้อนึ่งข้าวข่อยก็เอามา ข้าวเหนียวข่อยก็เอามาพี่เอาข้าวเหนียวมานำ เออบ่ได้อดได้อยากมารอบนี้บ่ต้องห่วง ของใช้แชมพูแชมพูส่วนตัวเอามาเบิดบ่ได้หวังเพิ่งว่าอั่นเพิ่นสิเตรียมไว้ให้ดอกหมู่ข่อยนั่นเป็นคน นั่นล่ะจ้ะคือว่าล่ะเตรียมพร้อมทุกอย่างเนาะ เนี่ย เพิ่นมีขนมให้พร้อมเด้ บิสกิต ขนม กาแฟเพิ่นก็มีให้จ้ะนี่หมู่ข่อยหั้นเตรียมมาเองดอกของเจ้าของนั่นกาแฟ โอวัลตินกินหยังเจ้าของกินหยังก็เตรียมมาจ้ะแต่อันที่จริงแล้วเขาเจ้ามีให้จ้ะเนี่ย ชากาแฟเพิ่นก็มีให้เด้ พุ่นถ้วยโถโอซามเพิ่นมีเบิดล่ะจ้ะ เบิ่งติล่ะของใช้ของสอยเพิ่น เขาเจ้าก็ใช้ของคุณภาพอีหลีน่ะ คือว่าล่ะเนาะเป็นบ้านไว้ให้เช่า ก็สิประมาณนี้ล่ะจ้ะ นี่ชาเพิ่นก็มีให้เด้หมู่ข่อยเอามาเองเด้ชาก็เอามาเองเออ กาแฟหมู่ข่อยก็เอามาเองจ้ะ พู้น มีครบเบิดซุอย่างล่ะจ้ะ เปิดประตูออกนี่ก็สิเห็นวิววิวทะเล เนี่ยพ่อใหญ่เปิดออกบานเดียวอีกบานหนึ่งเลาบ่เปิดออก เนี่ยประตูนี่ หน้าร้อนคือสิสวยแรงพี่น้องจ๋าอันนี้ ขนาดเออขนาดอันนี้หน้า
Now too, now too. Tomorrow, tomorrow.
หน้าหนาวเด้นี่ เดี๋ยวมื้ออื่นสิพาออกเลาะจ้ะสิพาเบิ่ง บรรยากาศรอบๆชุมชนนี่ว่าเป็นจั่งใด ตอนนี้ขอเอาความอุ่นก่อนจ้ะเพิ่งดังไฟ เพิ่งพากันดังไฟ ให้เซาเมื่อยให้พ่อใหญ่เซาเมื่อยก่อนจักหน่อยก่อนจ้ะ เอาล่ะจ้ะมื้อนี้เมื่อยมาเบิดมื้อแล้วเนาะยายจิ๋วกะ ขอพักผ่อนก่อนจักบานจักคราวแล้วก็สิออกไปหาสำรวจว่าร้านอาหารอยู่ไส <laughs> หมู่เจ้าว่าหมู่ข้อยสิพ้อบ่ร้านอาหารแถวนี้ โอ๊ยเบิ่งจากเส้นทางเข้ามาแล้วข้อยคิดยากข้อยย้านบ่มีแนวกิน
You, you have to try this. You have to try this too here.
โซลากิ จานบักใหญ่หนึ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นกีโรส ป๊าดกินเบิดบ่ล่ะบักเนี่ย จานบักใหญ่บักโต เอาจ้ะเดี๋ยวยายจิ๋วสิไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า